สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับรีวิวนะครับจาระบีนะครับ ผมก็เชื่อว่ามีน้าๆนะครับ หลายท่านนะครับ ที่อาจจะรู้จักจาระบียี่ห้อนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นจาระบีของนะครับ Deuthlon นะครับ Deuthlon REEL Gear นะครับ Ceramic นะครับเป็นจาระบีผสมผง Ceramic นะครับเป็นจาระบีจากแบรนด์ของเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับ ประเทศมาเลเซียนะครับอ่าอันนี้น่าจะเป็นขนาดน่าจะเป็นขนาด สามสิบ กรัมนะครับ สามสิบ กรัมที่ผมซื้อมานะครับใน Shopee นะครับ ก็ราคานี่อยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าที่จำได้ก็ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทก็ถือว่าเป็นราคาค่อนข้างสูงแต่นะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า ผมไปหาข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะมาซื้อนะครับจาระบีตัวนี้นะครับ คือไปหาข้อมูลบริษัทแล้วก็ใน YouTube นะครับที่เขา test จาระบีตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าจาระบีตัวนี้มันไม่ธรรมดานะครับ มันไม่ธรรมดาเอามากๆเลยนะครับ เพราะว่า เป็นจาระบีที่ยึดเกาะนะครับ ยึดเกาะโลหะนะครับ ยึดเกาะเฟืองได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูครับเนื้อจาระบีกันก่อนนะครับ ผมนี่ให้นานาดูนะครับ ก็จาระบีจะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวเลยนะครับ สีขาวแล้วแล้วเนื้อเนี่ยเนื้อจาระบีจะละเอียดมากๆนะครับ คือตอนแรกผมว่าผมก็คิดว่าแบบผสมผง Ceramic นี่มันจะแบบหยาบๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ คือมันละเอียดจนแทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันมีผง Ceramic ผสมอยู่นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการก่อยึดเฟืองนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะจะเอารอกไพโอเนียนะครับแมทริกนะครับ ทำความสะอาดเฟืองแล้วก็เอาจาระบีตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ก็แต่ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนจะไปทำอะไรกับรอกนะครับ เอาจาระบีใส่นะครับ ผมอยากให้นานะดูคลิปก่อนนะครับ คลิปนะครับของเจ้าจาระบีตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่เขา test นะครับ เอาจาระบีตัวนี้นะครับ ตัว Deuthlon นะครับ Ceramic นะครับ เทียบกับจาระบีนะครับ ชนิดต่างๆในท้องตลาดนะครับ ผมนะครับเขาเทียบกันนะครับ ก็ภาพอาจจะกลับหัวหน่อยนะครับ เพราะว่าเขา เขาถ่ายเป็นวิดีโอกลับหัวมานะครับอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องเนี่ยครับ เครื่องฉีดน้ำเนี่ย ฉีดเข้าไปเลยนะครับ โดยที่เดี๋ยวเขาจะเอาจาระบีเนี่ย ป้ายนะครับ ป้ายตรงเนี่ยครับ ตรงผนังเนี่ยครับ แผ่นกระไม้กระดานนะครับ อ่านะครับ ป้ายนะครับ จาระบีนี่อันนี้ยี่ห้อหนึ่งนะครับ อ่ายี่ห้อหนึ่งแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ อ่านะครับ เนี่ยเขาป้ายนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับก็ป้ายให้ดูให้เห็นกันชัดๆนะครับว่า มีทั้งหมด สามนะครับสามยี่ห้อนะครับ จาระบีในท้องตลาดนะครับนี่ครับป้ายให้ดูนะครับแล้วก็สีขาวๆนะครับที่เขาวงเนี่ยครับเห็นไหมครับสีขาวๆนะก็คือตัวที่เป็นจาระบีเคลือบ Ceramic นะครับ เสร็จแล้วตอนนี้นะครับเขาก็ กำลังจะเอาปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับฉีดเข้าไปนะครับก็คือเครื่องฉีดน้ำที่ไว้ล้างพื้นล้างรถเราเนี่ยครับเนี่ยครับฉีดเข้าไปนะครับผม อาจสังเกตนะครับ สีขาวนะครับสังเกตสีขาวนะครับสีขาวก็เป็นจาระบีเคลือบ Ceramic นะครับสังเกตดูนะครับว่า จาระบีสีเขียวๆนะครับ จาระบีสีเขียวๆเหลืองๆนี่ฉีดนะครับไปนะครับจาระบีไหลเริ่มแบบ จางลงไปแล้วนะครับนะครับนะครับแล้วก็จาระบี Deuthlon สีขาวนะครับยังอยู่นะครับอ่านะครับฉีดไปนะครับใช้แรงดันน้ำแรงดันสูงนะ ดูตรงสีเขียวนะครับเนี่ยหายไปเลยนะครับ จาระบีทั่วไปนะครับตามท้องตลาดที่ใช้ หล่อลื่นนะครับเฟืองนะครับ แล้วก็นี่ครับจาระบีนะครับ Deuthlon นะครับ สีขาวนะครับ ถือว่ายังเกาะดีอยู่นะครับนี่ครับเจอน้ำแรงดันสูงนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับเขาก็ฉีดให้ดูตรงที่มันเกาะยึดกับแผ่นโลหะนะครับ อ่าแผ่นโลหะ ก็คือถ้าโลไปยึดกับโลหะเนี่ยมันก็จะเกาะ เกาะได้ดีนะครับเนี่ยครับสมมติว่าเฟืองเนี่ยเฟืองของเราเนี่ยเฟืองเฟืองใส่รอกนะครับเฟืองในรอกของเราเนี่ยเป็นโลหะใช่ไหมครับจาระบีก็เข้าไปเกาะไปจับกับโลหะนะครับ ถ้ากับว่าจาระบีตัวนี้เนี่ย มันจับโลหะได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับอ่า นี่ครับเอาจาระบีเอาปืนฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดนะครับ นะครับก็ถือว่ายังเกาะได้ค่อนข้างดีมากๆอยู่นะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับคลิปนี้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เขาอธิบายก็คือว่าคุณสมบัติในการยึดเกาะพื้นผิวและก็ทนความร้อนนะครับ สังเกตจากวิดีโอนะครับผม สีขาวนะครับสีขาวคือจาระบีผสม Ceramic นะครับเดี๋ยวเขาจะเอาไฟแช็กเนี่ยลนนะครับลนด้านหลังแผ่นโลหะนะครับแล้วดูว่ากับจาระบีอื่นๆนะครับจะละลาย จะละลายออกจากแผ่นโลหะไหมนะครับเอาไฟแช็กลนนะครับจับเวลาด้วยนะครับเขาจับเวลานะครับ อ่าลนแล้วนะครับเนี่ยนะครับอ่าเนี่ยเขากำลังลนนะครับจาระบีนะครับสีขาวนะครับ จาระบีเคลือบ Ceramic นะครับ ว่ามันสามารถทนความร้อนสูงๆได้ไหมนะครับ ดูฝั่งฝั่งขวาสุดนี่ละลายไปหมดแล้วนะครับจาระบีนะครับ ดูตรงกลางสีเขียวนะครับบ้างนะครับนี่ ตรงกลางสีเขียวก็มีละลายนะครับมีระเหยมีละลายนะครับ ก็ถือว่าทนความร้อนนะครับทนต่อความร้อนได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับผมอ่ะนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับอ่ะครับก็กลับมาทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะ เอา จาระบีตัวนี้ครับเดี๋ยวมา ทำความสะอาดเฟืองนะครับของรอก เบสหยดน้ำอ่า Pioneer Matrix นะครับ เดี๋ยวผมต้องแกะรอกออกมาก่อนนะครับแกะเฟืองอะไรออกมาก่อนเพราะว่าใช้งานค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันมาพอสมควรแล้วนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองของรอกรุ่นนี้นะครับผม จาระบีนะครับที่ผมใส่ไว้นะครับ นี่นะครับก็ หายไปพอสมควรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่จาระบี เคลือบ Ceramic นะครับให้กับเจ้ารอกตัวนี้นะครับอ่ะนะครับผมนี่นะครับก็เดี๋ยวจะ เอาจาระบีนะครับ ตัวนี้นะครับ มาหล่อลื่นเฟืองนะครับของรอก Pioneer Matrix นะครับเดี๋ยวผมขอไปล้าง ชุดเฟืองก่อนนะครับล้างชุดเฟืองก่อนเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ครับล้างนะครับ ล้างชุดเฟืองนะครับชุดนี้นะครับ ก็เป็นสเปรย์นะครับสเปรย์ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ที่ล้างพวก เศษเขม่าหรือเศษอะไรต่างๆใน ในพวกอุปกรณ์เบรกรถยนต์นะครับแต่ว่า ผมเอามาลองใช้กับรอกแล้วนะครับล้างรอกล้างคราบจาระบีนี่โหดีมากๆนะครับแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับกระป๋องละร้อยกว่าบาทกระป๋องเบ้อเร่อเลยนะครับ นะครับก็ถ้าใครสายขี้เกียจเนี่ยฉีดๆนะครับฉีดเฉพาะแรงฉีดมันแรงนะครับตัวนี้นะครับ ฉีดจาระบีนี่ปลิวออกหมดเลยนะครับแล้วก็ เอาแปรงขัดตามทีหลังเนี่ยง่ายมากๆนะครับ อ่าโอเคนะครับผมผมไปล้างเฟืองมาได้เรียบร้อยนะครับเฟืองพีเนียนนะครับ เฟืองพีเนียนกับเฟืองจานนะครับนี่นะครับ ก็ล้างมาขาวสะอาดนะครับสเปรย์ตัวเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาใส่จาระบีตัว Ceramic นะครับ Ceramic เดี๋ยวจะป้ายจากฝามาเลยนะครับเพราะว่า มันเลอะที่ฝานะครับคือข้อดีของจาระบีตัวนี้เนี่ยครับก็คือว่าเราไม่ต้องนะครับไปโปะนะครับก็คือสามารถ ทาบางๆได้เลยนะครับไม่ต้องไปแบบไปโถมใส่จาระบีแบบเต็มเหนียว นะครับเราป้ายบางๆได้เลยนะครับ เพราะว่าจาระบีมันเกาะยึดเฟืองดีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยผมใช้วิธีป้ายบางๆแต่ว่าป้ายให้ลึกถึงร่องนะครับป้ายให้ลึกถึงร่องเฟืองนะครับ ป้ายให้ลึกถึงร่องเฟืองเลยนะครับ อย่าให้พยายามอย่าให้ให้ลึกถึงร่องเฟืองให้เห็นอย่าปิด ให้มันจาระบีมันเข้าไปปิด ทั่วถึงนะครับตัวร่องเฟืองนะครับ อ่านี่นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับให้นานาดูนะครับผมเห็นไหมครับ ก็ป้ายจน ให้ร่องเฟืองมัน ขาวนะครับ ให้เป็นสีขาวของจาระบีไปเลยนะครับบางๆนะครับไม่ต้องให้ล้นขอบหรือว่า ให้เยิ้มนะครับอ่านะครับ ต่อไปก็จะเป็น เฟืองพิเนียนนะครับเฟืองพิเนียนอันนี้ผมใช้เศษ จาระบีที่มันเลอะตรงฝานะครับเนี่ยครับ เอามาป้ายเฟืองนะครับนี่ครับป้ายให้ ให้มันซึมเข้าไปใน ในร่องเฟืองเลยนะครับ ให้มันไปโดนในร่องเฟืองนะครับจะได้เคลือบนะครับเคลือบร่องเฟืองไปในตัวนะครับเนี่ยครับเท่านี้ก็พอนะครับจะบอกว่า มันประหยัดมากๆนะครับจาระบีตัวนี้นะครับถึงมันจะกระปุกราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทก็จริงนะครับแต่ว่าดูปริมาณที่เขาใส่มาให้เลยครับเต็มเต็มกระปุกเลยนะครับเต็มกระปุกเลยนะครับนี่ดูฝ่ามือผมนะครับ แล้วคิดดูครับ แล้วมันป้ายแค่แบบ ป้ายแค่นิดเดียวครับไม่ต้องป้ายแบบโปะแบบให้หนานะครับแล้วแล้ว ผมว่าเนี่ยมันใช้นะครับ ใช้แบบได้นานมากนะครับใช้ลืมนะครับผมบอกเลยว่าใช้ลืมนะครับอ่านี่เทียบกระปุกสามสิบกรัมของชิมาโน่นะครับ กระปุกสามสิบกรัมนะครับ ใช้ลืมแน่นอนครับปีหนึ่งผมว่าตกบ่อยๆเนี่ย สามสี่ ปีก็ใช้ไม่หมดหรอกครับ ไม่หมดครับเพราะเราป้ายแค่นิดเดียวนะครับมันเกาะเฟืองดีนะครับอ่ะนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเอามาให้น้าๆได้รับชมกันนะครับกับเจ้าจาระบีนะครับ DEUTHLON นะครับของประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านเรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปประกอบกลับนะครับแล้วก็ดู feeling นะครับการหมุนตอนที่ประกอบเฟืองเสร็จแล้วนะครับอ่านะครับเสร็จแล้วนะครับผม อ่านะครับก็เสร็จแล้วนะครับผมก็หมุนลื่นนะครับหมุนลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับนี่นะครับ หมุนลื่นนะครับนิ่มขึ้นเลยนะครับก็ถือว่าถือว่าโอเคนะครับโอเคนะครับสำหรับผมนะครับเพราะว่า มันข้อดีก็คือว่ามันไม่ทำให้ห้องเครื่องเราเนี่ยจาระบีไปเลอะตามขอบ body ต่างๆด้วยนะครับ อ่านะครับก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับจาระบีตัวนี้นะครับ DEUTHLON นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ